สวัสดีค่ะต้นอ้อค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องโบค่ะ
เราสองคนเป็นที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทมารวยมอเตอร์ค่ะ บริษัทของเรารับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองทุกชนิดให้ราคาสูง เปิดทำการด้วยกัน
ค่ะ
สี่ สาขา หนึ่ง ทับค้อ สอง พิจิตร สาม บึงนาราง และ สี่ พิษณุโลกค่ะ
ใช่ค่ะ ควบคุมถึง สอง จังหวัดนะคะ พิจิตรและพิษณุโลกค่ะ มีรถให้พี่ๆเลือกมากกว่า สองร้อย คันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะ สี่ ประตูตัวต่ำตัวสูงนะคะ รวมไปจนถึงรถตู้ รถไถการเกษตร รถเจ็ดที่นั่งเราก็มีค่ะ
ใช่แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสองคนนะคะจะมาพามาพบกับ Toyota revo นะคะเป็นตัว
ใช่ค่ะ
สี่ ประตูตัวต่ำนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่
ค่ะ
สี่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะคะ ขออนุญาตพาไปชมน้องคันนี้กันเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ ไปกันเลยค่ะ เป็น Toyota revo นะคะสี่
ค่ะ
ประตูนะคะ คุณพี่จ๋า มาในโทนสีบรอนซ์เงินค่ะ กระจังหน้าของน้องนะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ มา มาพร้อมกับโลโก้ โตโยต้าโครเมียมด้วยจ้าสวยงามประมาณนี้ค่ะ
ใช่แล้ว
คุณพี่จ๋า
เดี๋ยวขออนุญาตพาไปนะคะ นี่เลยค่ะ ไฟหน้าของน้องนะคะ นี่เลยดีไซน์โฉบเฉี่ยวมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ
ค่ะ
บอกเลยว่าพี่จ๋าได้คันนี้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะรับประกันว่าสวยมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่เลยค่ะล้อแม็กของโตโยต้านะคะ เปลี่ยนยางใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะทั้งสี่เส้นนะคะ
ถูกต้องค่ะ
มาพร้อมกับโลโก้ไฮรักนะคะ ที่ประตูด้านข้างมีให้ทั้งสองฝั่งนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้างมีทั้งสองฝั่งเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูภายในนิดนึงนะคะ ภายในของน้องก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ
นี่เลยค่ะ เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำค่ะ สวยนะคะ ลงตัวทุกจุดนะคะ คอนโซลของน้องนะคะ มาพร้อมนี่เลยค่ะ จอพร้อมใช้งานนะคะ เป็นระบบเกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย power มาพร้อมกับมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยให้แล้วเรียบร้อยนะคะกระจกนะคะทุกด้านเลยจะปรับเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ นี่เลยค่ะ สวยงามนะคะ นี่เลยค่ะ สี่ประตูตอนหลังเนาะนะคะ นี่เลยค่ะ ดูแลทำความสะอาดให้แล้วค่ะ กว้างขวางนะคะ เหมาะกับพี่ๆที่เป็นครอบครัวใหญ่หรือครอบครัวเล็กก็สามารถใช้งานได้นะคะ นี่เลยไปกันได้หลายคน แล้วก็ด้านหลังของน้องนะคะ มาพร้อมกับแม็กไลเนอร์นะคะ เพิ่มความแข็งแรงทนทานแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
แม็กไลเนอร์ของ
แม้ของโตใช่ค่ะของศูนย์โตโยต้าเลยนะคะ
ศูนย์โตโยต้าเลยนะคะ นี่เลยค่ะไม่เคยผ่านการบรรทุกหนักใดๆทั้งสิ้น
นี่เลยค่ะ
รับประกันให้สวย
ใช่ค่ะ
ดูดีทุกจุดต้องบอกอย่างนี้
จ้ะ
นะคะ ด้านท้ายของน้องนะคะ
ค่ะ
ก็จะมาพร้อมกับกันชนท้ายให้แบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้านะคะไฮรักรีโวนะคะตัว E นะคะ
โลโก้โตโยต้า ไฮลัก ใช่ค่ะ
ตัว E นะคะ
จ้า
นี่เลยมาพร้อมกับนี่ค่ะ มือเปิดด้านท้ายนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นไฟเบรก
มือเปิดด้านท้ายเป็นโครเมียม ใช่ค่ะ
นะคะ สวยงาม
ไฟท้ายของน้องจะสวยประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
คุณพี่จ๋า นี่เลยราคาจับต้องได้นะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ล้อนะคะเราให้ไปแบบนี้เลยนะคะ คุณพี่จ๋ายางเราเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย สวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในด้านฝั่งซ้ายกันบ้างนะคะ บอกเลยว่านี่เลย กว้างขวางมากนะคะ เป็นเบาะกำมะหยี่สีดำนะคะ คุณพี่จ๋าเราซักทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
นะคะ นี่เลยค่ะ เปิดโชว์แบบนี้กันไปเลยนะคะ ด้านนี้ก็สวยสดงดงามไม่แพ้กันค่ะ
ใช่ค่ะ
รับประกันว่าเดิมทุกจุดสวยทุกจุดแน่นอนค่ะสำหรับเจ้า
จ้ะ
Toyota revo สี่ประตูคันนี้นะคะ
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวพาไปที่ห้องเครื่องกันต่อเลยละกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ห้องเครื่องของน้องนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ มาพร้อมกับระบบเบรกเอ
ระบบเบรก
บี เอส นะคะ ด้านนี้นะคะ
ถูกต้องค่ะ
ทุกอย่างบอกเลยว่าเดิมมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจด้านนู้นนะคะ
ด้านนี้ค่ะ นี่ นี่เลยนะคะ
หน้าตาเดิม
หน้าตาเดิมนะคะ
รับประกันสวยๆ สดๆ งดงามแบบนี้ค่ะพี่จ๋านะคะ
ใช่ค่ะ
หากพี่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดค่ะนะคะสำหรับเจ้า Toyota revo นะคะคันนี้นะคะ
รีโวคันนี้นะคะ
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
พี่จ๋ารีบมาจับจองกันได้นะคะเดี๋ยววันนี้นะคะ
ค่ะ
เราทั้งสองคนนะคะ จะพาไปทดลองขับนะคะ เจ้า Toyota revo สี่ประตูคันนี้ดูว่าสมรรถนะในการขับขี่ของน้องจะดีเยี่ยมแค่ไหนนะคะ
ใช่ค่ะ
ไปกันเลยแล้วกันค่ะ
ไปกันเลยค่ะ บอกเลยว่าช่วงล่างของน้องเนี่ย คือแบบน่าจะหนึบน่าดูนะคะ คุณพี่จ๋าเป็นพวงมาลัย power ด้วยนะคะ ของน้องก็จะสวยประมาณนี้นะคะเป็นโทนสีดำนะคะ
ใช่แล้ว
คุณพี่จ๋า
ค่ะ
มีถุงลมนิรภัยให้สองลูกนะคะ
ค่ะ
ทั้งฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่งนะคะ นี่เลยจอของน้องก็สวยประมาณนี้นะคะ คุณพี่จ๋า
ใช่
ฟังก์ชันที่พวงมาลัยของน้องก็มีครบนะคะ
ค่ะ ครบพร้อมใช้
นี่เลย ครบนะคะ ไม่แท้นะคะ
เบาะ
คุณพี่จ๋า
อ่า ไมล์นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นกับเก้าร้อยหกสิบสามกิโลนะคะ อันนี้ไมล์แท้นะคะรับประกันเลยว่าไมล์แท้ของแท้แน่นอน
ใช่ค่ะไม้แท้นะคะ แล้วตัวนี้มีปุ่ม power mode กับ eco mode ด้วยนะคะ
ค่ะ เผื่อแบบว่าใครที่ชอบขับแบบ safe safe นะคะ ก็สามารถกดไปที่
จ้ะ
Eco Mode ได้ หรือใครชอบความเร็วแรงนะคะ ก็กดไปที่ Power Mode ได้เลย
ได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นระบบเกียร์ธรรมดานะคะ
ไปค่ะ ค่ะ
แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ คุณพี่จ๋า
เย็นชื่นใจ
ใช่ค่ะ เย็นมากนะคะ เครื่องเสียงสามารถใช้ได้นะคะ
ค่ะ
แต่ขอขออนุญาตปิดดีกว่านะคะ พี่เพื่อเราจะได้ดูว่าสมรรถนะในการขับขี่ของเขาเป็นยังไงบ้างช่วงล่างเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เครื่องของน้องดังไหมอะไรไหมอย่างนี้นะคะ
ใช่แล้ว
คุณพี่จ๋าเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ราคาจับต้องได้แล้วนะคะ อยู่ที่
ค่ะ
สี่แสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ คุณพี่จ๋ามีแล้วนะคะ Revo สี่ประตูตัวต่ำนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อยู่ที่มารวยมอเตอร์นะคะ ราคาก็สุดพิเศษนะคะ แล้วก็โปรดีๆ มีให้เลือกหลายโปรนะคะสำหรับพี่ๆคนพิเศษของเรานะคะ นี่เลยจ้าพี่อ้อพาเราไปลองขับกันแล้วค่ะ นี่เลยคือใส่เกียร์ก็สะดวกสบายนะคะ คุณพี่จ๋า
ใช่แล้ว
คือแบบเครื่องนิ่มมากนะคะเครื่องนิ่มมากจริงๆค่ะ
อ่า
คุณพี่จ๋าเงียบมาก
เงียบมากนะแล้วก็ช่วงล่างก็ดีนะ แบบไม่
คือพวงมาลัยแบบ
ไม่ไอ้นี้เลย
นิ่งมากนะคะ
ใช่
สามารถปล่อยมือขับได้เลยนะคะ
ค่ะ
คุณพี่ขา นี่เลย
พร้อมใช้งานนะคะ พร้อม พร้อมกับทุกองศาของพี่ๆหลายๆท่านที่กำลังมองหารถสี่ประตูเอาไว้ใช้งานนะคะ
ใช่ค่ะ
บอกเลยว่าเป็นตัวต่ำนะคะ แล้วก็ราคาก็ประหยัดนะสำหรับคันนี้นะคะ
ถูกต้องค่ะ
พร้อมใช้นะคะพี่จ๋า ราคาอยู่ที่ สี่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะคะ หากพี่กำลังมองหาอยู่ก็มองหามารวยมอเตอร์ของเราเลยนะคะ รถสวยคุณภาพดีนะคะ มีให้พี่เลือกมากกว่า สองร้อยคันนะคะ
สองร้อยคันใช่ค่ะ
มีให้เลือกทุกแนวทุกแบรนด์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ พี่หาแนวไหนแบรนด์ไหนอยู่นะคะ ก็เข้ามาหาเราได้ค่ะพี่จ๋านะคะ
ที่มารวยมอเตอร์ของเราเลยนะคะ
ใช
เปิดทุกวันนะคะ
่ ค่ะ
อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เราเปิดทุกวันค่ะคุณพี่จ๋า
ค่ะ
ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกันเลยค่ะ เปิดกันยาวๆไปเลย
ใช่แล้ว
เปิดกันทั้ง คือแบบช่วงกลางวันเราเปิดกันยันมืดเลยนะคะ
ใช
คุณพี่จ๋า
่
แล้วก็เปิดกันทุกวันด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
หรือพี่ๆท่านใดที่จะมาจากหลัง ห้าโมงครึ่งนะคะ ก็สามารถกิ้งกังโทรมาหาเราก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดรอคุณพี่ๆนะคะ
ใช่แล้วนะคะ
เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ คุณพี่จ๋าย้ำเลยนะว่าออกรถกับมารวยมอเตอร์เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ เราจัดทุกคันดันทุกเคสนะคะ คุณพี่จ๋านี่เลย คือขับขี่นิ่มมากนะคะ คุณพี่ขาขับขี่ง่ายขับขี่สะดวกสบายนะคะ นี่เลยจ้ะพี่อ้อจอดแล้ว
ใช่แล้ว
เบรกหัวไม่ทิ่มนะ คือเขาเป็นระบบเบรก เอ บี เอสนั่นเองค่ะคุณพี่ขาพี่ๆที่กำลังมองหาอยู่นะคะ
ใช่
รีบมาเลยจ้า มาทดลองขับทดลองขี่ มาจับมาจองกันได้ที่มารวยมอเตอร์ของเราได้เลยนะคะ
ใช่แล้วนะคะ เวลาเราสตาร์ทเนาะต้องให้ดูนิดนึง
จ้ะ
เวลาเราสตาร์ทนะคะ ไฟด้านหน้าก็จะติดอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ
นี่เลย
ติดอัตโนมัติเลยนะคะ
ใช่แล้วนะคะ หากพี่กำลังมองหารถเอาไว้ใช้สักคัน ก็อย่าลืมมองหามารวยมอเตอร์ของเรานะคะ ก็แนะนำเลยสำหรับเจ้าน้อง
ค่ะ
Toyota revo สี่ ประตูคันนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
หากพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามรายละเอียดกับเราก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม ห้า เก้า ห้า หก เจ็ด นะคะ เบอร์นี้เป็นเบอร์ของอ้อเองสามารถโทรได้ add ไลน์ได้ค่ะ
ค่ะหรือจะโทรหาโบนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ สามารถโทรได้ add ไลน์ได้เช่นเดียวกันค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนจะต้องขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ